โครงแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า Semi Double Saddle นะครับก็ออกแบบมาเป็น Enduro เนาะการออกแบบจะแตกต่างกับรถสปอร์ตเพราะฉะนั้นการทำความเร็วมันอาจจะไม่เหมาะไม่ใช่ว่าเครื่องยนต์มันทำเร็วไม่ได้แต่ว่าเวลาเราขี่เร็วๆมันอาจจะส่ายอาจจะเลื้อยรถคันนี้นะครับนี่เขามีกันโคลงหม้อน้ำมาให้นะครับเชื่อมกับตัวโครงรถเลยนะครับมีช่วงยุบถึง 215 มิลลิเมตรส่วนโช้คหลังจะเป็นน้ำมันผสมกับแก๊สปรับได้ 5 ระดับเป็นของ KYB ของทายาบ้าผมขึ้นคล่อมเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกที่แบบค่อนข้างเป็นรถไซส์กำลังพอดีของผมผมสูง 175 นะฮะแล้วก็น้ำหนัก 62 ซึ่งแรงม้าสูงสุดของเขาก็จะอยู่ที่ 16 แรงม้าที่ 10,000 รอบส่วนแรงบิดอยู่ที่ 14.3 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบราคาค่าตัวของเขานะครับก็เลยอยู่ที่ 100,000 กับ 5,000 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่มีรถกระบะอยู่แล้วเนาะและอยากได้ Enduro ยกขึ้นกระบะผมว่า WR155 ก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเอาใจสาย Enduro กันบ้างนะครับนี่ นั่นก็คือ Yamaha WR 155 นะครับในฐานะที่ผมเคยใช้รถ Enduro ก็คือ CRF 250 Rally มาก่อนเนาะพอผมมาเจอรถคันนี้ผมรู้สึกยังไงนะครับแล้วก็ในรายละเอียดของเขาเขามีสเปคอะไรยังไงที่มันน่าสนใจบ้างในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมเป็นยังไงครับ หล่อไหมหล่อไหม ก็เป็น Enduro จ๋าเลยนะครับจากล้อจากยางเนาะจากทรงรถนะครับ ตัวรุ่นของเขานะครับก็คือ Yamaha WR 155 นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับในซีรีส์155 ของทาง Yamaha เขานะครับนอกจากจะมีรถสปอร์ตมีรถสกูตเตอร์มีรถ naked นะครับ ตอนนี้มี Enduro มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ รหัสเครื่องยนต์เขาก็คือ 155 cc เนาะเดี๋ยวเราค่อยไปไล่รายละเอียด เรามาดูที่รูปโฉมด้านนอกก่อนนะครับนี่ โคตรเท่เลยนะท่านผู้ชม นี่ ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับโดยส่วนตัวผมมองว่ามันกำลังพอดีนะครับดูยังไงไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะ ดูจากนี่ฮะ ความกว้างของตัวรถ นะครับนี่ เหมือนจะเล็กแต่ก็ไม่เล็กนะครับเวลาผมขึ้นคล่อมเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกที่แบบค่อนข้างเป็นรถไซส์กำลังพอดีนะครับของผมผมสูง 175 นะฮะแล้วก็น้ำหนัก 62 นะครับเวลาขึ้นคล่อมมันก็จะ ถือว่าโอเคเลยนะครับให้ feeling คล้ายๆกับ CRF นะครับแต่ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่า CRF เนี่ยช่วงอกตรงกลางตรงนี้นะครับของ CRF ค่อนข้างจะกว้าง นะครับแล้วก็ตัวเบาะมันจะกว้างกว่านี้นะครับ ซึ่งมันดีด้อยแตกต่างกันไปเนาะ อย่างแรลลี่เนี่ยก็เหมือนชื่อนะฮะก็เป็นตัวแรลลี่เนาะส่วน Enduro นะครับอาจจะต้องลุยหน่อยอาจจะต้องได้ยืนขี่นะครับยืนขับขี่เนาะช่วงตรงกลางที่มันแคบแบบนี้นะครับอาจจะ ทำให้การทรงตัวทำให้การ ควบคุมรถมันดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูที่ไฟหน้ากันก่อนนะครับ นี่หลายคนชมนะครับว่าไฟหน้าสไตล์นี้ ทำออกมาได้หล่อนะครับได้เท่มากนะครับ ซึ่งรถสไตล์ Enduro หรือสไตล์วิบากส่วนมากเขาก็จะทำหน้าแบบเนี้ยแหละฮะทำหน้าที่มันเขาเรียกว่าหน้าสั้นนะครับก็คือทรงแบบนี้นะเป็นที่นิยมกันในสไตล์รถ Enduro นะครับไม่ว่าจะเป็น KTM นะครับ Husqvarna นะฮะ แล้วก็รถหลายๆรุ่นนะครับ เขาก็จะทำหน้าสั้นแบบนี้นะครับรวมถึง CRF ตัวใหม่ล่าสุดเนาะ CRF 300L นะครับเขาก็ได้เปลี่ยนหน้าตาให้เป็น เทรนนี้หมดแล้วตัวหลอดไฟหน้านะครับก็จะเป็นหลอดฮาโลเจน ยังไม่ใช่ LED เนาะของ CRF ก็ไป LED แล้วแต่ว่าหลอดฮาโลเจนเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลามันล้มมันขาดมันแตกมานะครับซึ่งรถแบบเนี้ยเราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าโอกาสเกิดอุบัติเหตุมันมีอยู่แล้วเนาะเปลี่ยนไม่แพงนะครับเปลี่ยนถูกกว่า LED ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับทั้งตัวหลอดไส้แล้วก็ตัวโคมเลยนะครับ ต่อมานะครับบังโคลนเนาะเนื่องจากเป็นรถสไตล์วิบากรถ Enduro เนาะบังโคลนก็จะยกสูงขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ทำยาวออกมานะครับ ให้มันคุมกับโคลนที่ดีดขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่าหน้ายาวๆแบบนี้นะครับมันช่วยได้ไหม ช่วยได้นะครับมันช่วยได้นะเวลาโคลนกระเด็นเนาะ มันจะได้ไม่โดนหน้าของตัวเรานะครับบังโคลนยาวๆเดี๋ยวช่วยได้นะผมเคยเห็นพี่ที่ใส่บังโคลนสั้นใน CRF นะครับก็คือโคลนเนี่ยก็กระเด็นเข้ามาที่หน้าเลยนะฮะถ้าบังโคลนหน้ายาวแบบนี้นะครับมันก็จะช่วยตรงนั้นได้ นะครับ นี่ มาช่วงตรงกลางของตัวรถนะครับมันก็จะมีปีกแบบนี้ นะครับนี่เนื่องจากเขาเป็นรถ มีหม้อน้ำนะฮะก็เลยจำเป็นต้องมีพื้นที่ที่จะต้องใส่หม้อน้ำนะครับก็เลยต้องทำเป็นปีกข้างออกมาแบบนี้ นะครับนี่ทางด้านขวาของตัวรถเนาะก็ถือว่าทำได้ไม่ได้กว้างเท่าไหร่มากนักนะครับ ไม่ถือว่าเกะกะนะครับไม่ถือว่าเกะกะขนาดกำลังดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่าง KLX เองนะครับ KLX เขาก็ไม่มีหม้อน้ำเนาะตรงนี้มันก็จะแคบกว่า นะครับ ต่อมาในเรื่องของถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันของเขานะครับมีขนาดความจุอยู่ที่ 8.1 ลิตรนะครับ ไม่เล็กเลยทีเดียวนะฮะ ตัวเบาะนะครับตัวเบาะทำออกมาได้ตรงนี้จะแคบนิดนึงนะครับ เหตุผลที่ว่าแคบเพราะว่าเวลาเรายืนขี่นะมันจะได้ไม่ติดน่องหรือว่าติดต้นขาของเราแต่ว่าเวลาเราขี่ฟรีรันหรือขี่ทางไกลนะครับเวลาเรานั่งนะมันอาจจะปวดตูดนะครับเพราะว่าพื้นที่ในการนั่งของเรามันแคบ นะฮะแตกต่างจาก CRF 250 Rally นะครับเขาจะทำตรงนี้ค่อนข้างจะกว้างหน่อยนะฮะ ต่อมาที่คนซ้อนนะครับนี่คนซ้อนก็ กว้างออกมานิดนึงนะครับแต่ก็ยังแคบอยู่เนาะ ซ้อนได้นะครับซ้อนได้มีพักเท้ามาให้นะครับพักเท้าคนซ้อนก็มีมาให้เนาะ ข้างหลังนะครับตรงปีกตรงนี้เนาะก็ไม่ได้ทำกว้างมากเท่าไหร่นักนะครับทำค่อนข้างแคบนะครับซึ่งผมว่าเนี่ยแหละมันดีนะครับทำแคบทำบางนะครับ ท่อไอเสียก็จะมาอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถ นะครับนี่ สลับกันกับ CRF เนาะ CRF ท่ออยู่ขวาหม้อน้ำอยู่ซ้ายนะครับ WR นะครับท่ออยู่ซ้ายหม้อน้ำอยู่ขวา นะครับ มาที่ ด้านท้ายของตัวรถนะครับตัวบังโคลนท้ายนะครับนี่เขาก็จะออกแบบแหลมๆเนาะจริงๆรถสไตล์วิบากรถ Enduro นะครับก็จะแหลมๆหมดแหละนะฮะ บังโคลนท้ายสามารถถอดออกได้นะครับในกรณีที่เราไปลุยไปอะไรเนาะเพราะว่าแน่นอนนะครับมันมีโอกาสล้มมาก็เนี่ยฮะอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับนี่แต่ผมดูแล้วนะครับเขามีความยืดหยุ่นค่อนข้างจะเยอะนะฮะ มันดิ้นได้อยู่นะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะส่วนมากเขาก็ไม่ใส่กันหรอกนะครับเวลาเราไปลุยเนาะยกเว้นไฟท้ายนะฮะไฟท้ายมีไว้ก็ดีนะครับในกรณีที่บางทีเราเบรกกระทันหันเนาะเพื่อนที่ขับตามตูดเรามานะเขาจะได้รู้นะครับนะ ก็ถ้าถอดท้ายเนี่ยก็แนะนำว่า หาไฟท้ายมาใส่ก็ดีนะครับ ทรงของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แน่นอนนะครับสำหรับตัวโครงรถของเขาเขาถูกออกแบบมาให้มันเป็นสไตล์รถ Enduro นะครับเพราะฉะนั้นการถ่ายเทน้ำหนักนะครับถ้ายืนท่านั่งมันจะออกแนวเป็น Enduro นะครับส่วนตัวโครงนะครับของรถ Enduro เนาะเขาจะออกแบบต่างจากรถสปอร์ตชัดเจนนะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์ของเขาก็คือเพื่อทำการ balance ในการขี่ทางวิบากการออกแบบจะแตกต่างกับรถสปอร์ตเพราะฉะนั้นการทำความเร็วมันอาจจะไม่เหมาะนะครับไม่ใช่ว่าเครื่องยนต์มันทำเร็วไม่ได้นะฮะแต่ว่าเวลาเราขี่เร็วๆมันอาจจะส่ายอาจจะเลื้อยนะครับ โครงแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า semi double saddle นะครับ ก็ออกแบบมาเป็น Enduro เนาะ ทีนี้เรามาดูในระบบกันสะเทือนนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์เฉพาะของรถสไตล์ Enduro นะครับนี่ เดี๋ยวดูระบบกันสะเทือนหน้าก่อนนะครับ ระบบกันสะเทือนหน้านะครับก็จะเป็น telescopic นะครับ โช้คอัพยังมีแกนโช้คแบบนี้อยู่นะไม่ใช่ upside down นะครับแต่ว่ามีแกนโช้คขนาดใหญ่มากนะครับ แกนโช้คของเขามีขนาดใหญ่ถึง 41 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนช่วงยุบของเขานะครับมีช่วงยุบถึง 215 มิลลิเมตรนะครับเนี่ยช่วงยุบนะครับ215 มิลก็ประมาณไหนอ่ะ20 21 เซนประมาณนี้เนาะก็มีช่วงยุบค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เป็น telescopic เนาะ ตัวล้อและยางนะครับล้อหน้าจะเป็นขนาดมาตรฐานของรถ Enduro ก็คือขนาด 21 นิ้วนะครับ ใส่กับยางขนาด 2.75 นะครับนี่ ชุดเบรกนะครับชุดเบรกข้างหน้าจะเป็นขนาด1ลูกสูบนะครับแล้วก็จานดิสเบรกจะมีขนาด240มิลลิเมตรนะครับนี่ถ้าเปรียบเทียบกับตัววงล้อขนาด21นิ้วเนี่ย ก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับโดยปกติแล้วรถสไตล์ Enduro เนี่ย การใช้เบรกหน้าเนี่ยบางทีมันจะต้องมีความ sensitive ในการใช้นะฮะก็เขาจะทำจานไม่ค่อยใหญ่มากถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับยางก็เป็นยางสไตล์ กึ่งกึ่งทางวิบากและกึ่งกึ่งทางเรียบนะครับเราเห็นดอกยางใหญ่ๆแบบนี้นะครับแต่วิ่งทางเรียบจริงๆไม่หอนนะฮะ ไม่หอนนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ระบบการสะเทือนหลังนะครับ มาดูที่ swing arm กันก่อนเนาะ swing arm ก็เป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเป็นมาตรฐานของรถสไตล์ Enduro นะครับเป็นเหล็กนะครับทำออกมาผมดูแล้วแข็งแรงใช้ได้เลย ส่วนโช้คหลังนะครับโช้คหลังก็จะเป็นน้ำมันผสมกับแก๊สนะครับนี่โดยมีกระเดื่องทดแรงมาให้นี่ครับตรงนี้นะฮะเป็นโช้คที่สามารถปรับได้5ระดับนะครับนี่โช้คอัพหลังเนาะ ผมลืมบอกนะครับโช้คอัพหน้านะครับเป็นของ KYB นะครับก็คือของคายาบ้านะครับนี่ระบบช่วงล่างของเขาเนาะเป็น KYB ส่วนช่วงยุบของโช้คหลังนะครับอยู่ที่185มิลลิเมตรนะครับก็คือประมาณสัก18เซนครึ่งนะครับ ส่วนล้อและยางนะครับล้อนะครับจะเป็นขนาด18นิ้วนะครับใส่กับยางหน้ากว้าง 4.1 นิ้วนะครับยางก็เป็นยางสไตล์เขาเรียกอะไรนะ off terrain นะครับก็คือเป็นกึ่งวิบากนะครับกึ่งทางเรียบนะครับ มีดอกพอประมาณนะครับแต่ว่าวิ่งทางเรียบได้ไม่หอนนะครับนี่ ดูตัวดุมล้อของเขานะครับทำออกมาได้ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยแหละนะฮะ ตัวเบรกหลังนะครับเป็นเบรก Nissin นะครับเบรกหน้าก็ Nissin เนาะแต่ว่าจานหลังจะมีขนาด220มิลนะครับจากที่ผมเคยใช้ CRF มาเนี่ยผมใช้เบรกหลังค่อนข้างจะเยอะนะครับค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเพราะว่าช่วงยุบของรถ Enduro เขาเนี่ยมันจะยุบเยอะนะครับในโช้คหน้าบางทีถ้าเรากดเบรกแรงเกินไปเนี่ยช่วงยุบมันจะยุบเยอะแล้วมันจะทำให้บางทีมันก็เสียอาการนะฮะผมก็เลยเลือกใช้เบรกหลังค่อนข้างจะเยอะกว่าเบรกหน้านะครับนี่ ก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตดูนะครับ หลายคนที่อาจจะกังวลนะครับกลัวว่าหม้อน้ำของเขาเนี่ยเวลาลมมันจะแตกใช่ไหม รถคันนี้นะครับนี่เขามีกันโคลงหม้อน้ำมาให้นะครับนี่ ก็เชื่อมกับตัวโครงรถเลยนะครับนี่ ก็คิดว่าน่าจะป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดล้มใส่หินล้มใส่ไม้อะไรตรงๆแบบนี้นะครับ นี่ ทีนี้เรามาดูที่ชุดแผงคอนะครับนี่ แฮนด์น่ะค่อนข้างจะกว้างมากเนาะตามสไตล์ Enduro อยู่แล้วนะครับแต่ว่าชุดแฮนด์ตรงนี้นะครับเขาทำต่ำนะ เขาไม่ได้ทำสูงนะครับคือจริงๆแล้วตัวโครงรถมันออกแบบมาค่อนข้างจะ ยกสูงขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวตุ๊กตาตรงนี้นะครับจะสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะเพราะฉะนั้นตัวแฮนด์ตัวนี้นะครับเขาก็เลยทำแบบไม่สูงมากนะครับซึ่งผมมองว่ามันสวยงามเลยแหละ นะครับถือว่าสวยงามมากเลยแหละนะฮะ ตัวหน้าปัดเลื่อนไมล์นะครับก็แสดงสถานะเท่าที่จำเป็นเนาะก็จะมีไฟเลี้ยวไฟนู่นนี่นั่นนั่นแหละนะฮะแล้วก็จะมีระดับเกจน้ำมันมีบอกความเร็ว นะครับนี่ส่วนประกับด้านซ้ายนะครับก็จะมีไฟพาร์ทนี่เห็นไหมไฟพาร์ทก็มีมาให้นะฮะไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟขอทางนะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาแตรนะครับ ส่วนประกับทางด้านขวานะครับก็จะมี start stop engine มีสตาร์ทมือนะครับ ส่วนประกับคันเร่งนะครับก็จะมีสายคันเร่งนะครับแล้วก็สายดึงกลับนะครับนี่สามารถปรับ ตรงนี้ได้ด้วยนะครับปรับความตึงความหย่อนของประกับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีเลย นะครับนี่ดูมือเบรกนะครับเขาก็มียางตัวนี้หุ้มมาให้นะฮะ มาที่ตัวมือคลัตช์นะครับนี่คลัตช์เขาก็มียางมาให้ด้วย นะครับ ทีนี้มาดูในตัวของหัวใจสำคัญของเขานะครับก็คือเครื่องยนต์นะครับความจุกระบอกสูบของเขาก็คือขนาด 155 cc นะครับเหมือนกันกับชื่อรุ่นเลยนะฮะเป็นแบบ Single Overhead Camshaft นะครับ4วาล์วเนาะวาล์วแปรผันแบบ VVA นะครับก็คือจะมี camshaft 1ตัวนะครับแล้วก็จะมีกระเดื่องกดเป็นตัว Y นะครับไว้กดวาล์ว ID 2 ตัวนะครับวาล์วไอเสียอีก 2 ตัวก็เป็น 4 วาล์วพอดีเนาะแล้วก็แน่นอนนะครับในบรรดา 155 ของ YAMAHA เขาก็จะมีวาล์วแปรผันเนาะซึ่งไอ้วาล์วแปรผันเนี่ยมันช่วยได้ในรอบสูงนะครับก็สามารถรีดกำลังเครื่องยนต์ของเขาออกมาได้อีกนะครับซึ่งแรงม้าสูงสุดของเขาก็จะอยู่ที่ 16 แรงม้านะครับที่ 10,000 รอบนะครับส่วนแรงบิดนะครับแรงบิดอยู่ที่ 14.3 นิวตันเมตรนะครับที่ 6,500 รอบนะครับ ขนาดของลูกสูบและระยะชักนะครับลูกสูบมีความกว้างอยู่ที่ 58 มิลลิเมตรนะครับส่วนระยะชักก็ 58.7 มิลเช่นกันนะครับเป็นการออกแบบแบบ square นะครับก็คือระยะชักกับความกว้างของกระบอกสูบเนี่ยมีขนาดเท่ากันนะครับซึ่งการออกแบบแบบนี้เขาเรียกว่ามันออกแบบแบบใช้ได้หลากหลายนะครับถ้าเกิดเราทำชักสั้นลูกโตมันก็อาจจะดีตรงที่ว่ามันได้รอบสูงนะครับในช่วงรอบต้นอาจจะทำได้ไม่ดีแต่ถ้าเกิดเราทำชักยาวลูกเล็กนะครับแรงบิดรอบต้นอาจจะดีนะครับแต่ว่าในรอบสูงๆนะครับอาจจะทำได้ไม่ดีเพราะฉะนั้น YAMAHA ก็เลยทำออกมาในแบบ square สมมาตรกันเนาะระหว่างระยะชักกับขนาดกระบอกสูบแล้วก็เติมกำลังเข้าไปโดยการทำวาล์วแปรผันแทนนะครับแล้วก็เกียร์เนาะก็จะเป็นระบบคลัตช์มือ6เกียร์155ซีรีส์นะครับYAMAHA ทำเครื่องค่อนข้างจะครอบคลุมหมดเลยนะครับ ทุกรถทุกแนวเนาะไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรนะครับเรื่องการดูแลรักษานะครับเนื่องจากเป็นเครื่องยนต์ไซส์เดียวกันเนาะก็สามารถแชร์ชิ้นส่วนหลายๆชิ้นทดแทนกันได้นะครับ มาดูตรงขาเกียร์นะครับนี่ขาเกียร์มีไอ้นี่มาให้นะครับนี่ผมชอบตรงนี้แหละ นะครับเวลาเราล้มหรือว่าเวลาเราไปเกี่ยวกับกิ่งไม้นะฮะเห็นไหม มันก็จะไม่ทำให้มันงอนะครับเพราะว่ามันสามารถหลบได้นะครับ ส่วนพักเท้านะครับแน่นอนนะครับสไตล์ enduro มันก็จะเป็นแบบแง่งๆแบบนี้นะครับเอาไว้เกาะกับพื้นรองเท้าเรานะครับส่วนพักเท้าคนซ้อนเนาะส่วนมากรถสไตล์นี้เขาก็ไม่ค่อยซ้อนกันนะครับคนส่วนมากก็จะถอดออกสเตอร์นะครับสเตอร์หลังก็มีขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเกิดเราจะลุยจริงจังนะครับเราอาจจะต้องได้เพิ่มแรงบิดโดยการเพิ่มสเตอร์นี่แหละส่วนยางนะครับยางก็ถ้าคิดว่าจะลุยจริงจังนะครับเปลี่ยนสเตอร์เปลี่ยนยางเนาะยางเอาแบบเป็นบั้งหนาๆนะฮะอย่างที่ล่าสุดที่ผมไปมอหินตั้งนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับก็มี PS นะครับ PS ก็ขี่ W155 นี่แหละแต่ว่าแกเป็นคนขับรถที่เก่งมากนะครับแกก็ใช้รถมาทุกรุ่นแล้วแหละนะครับสุดท้ายก็มาใช้รถ W155 นะฮะ ทีนี้มาพูดถึงจากที่ผมดูนะครับผมคิดว่ามันก็เป็นรถที่ทำออกมาได้โอเคเลยนะระบบช่วงล่างของ YAMAHA เขาเนี่ยทำออกมาได้แบบค่อนข้างจะ firm นะครับผมไปดูในหลายๆคลิปที่มีพี่ๆยูทูบเบอร์ทำไว้นะครับก็สำหรับสายลุยเนี่ยค่อนข้างจะชื่นชมในเรื่องช่วงล่างนะครับชื่นชมมากนะครับเพราะว่าช่วงล่างเขาทำออกมาได้ดีกว่าตัวเครื่องยนต์เยอะนะครับไม่ใช่เครื่องยนต์ไม่ดีนะครับเครื่องยนต์ก็ดีแต่ว่าช่วงล่างเขาทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ช่วงล่างน่าจะจบเนาะไม่น่าจะไปทำอะไรเพิ่มนะครับสำหรับ YAMAHA นะครับส่วนตัวผมเองนะครับผมยังไม่ได้ลองขี่แบบจริงจังเนาะก็ยังตอบอะไรชัดเจนมากไม่ได้นะครับก็ขออ้างอิงข้อมูลจากพี่ยูทูบเบอร์ท่านอื่นละกันนะครับ ทีนี้ในตัวเครื่องยนต์นะครับบางคนอาจจะสงสัยเนาะว่าขนาดเครื่อง 155 ซีซีเนี่ยมันพอไหมนะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับจากประสบการณ์ที่ผมไปสัมผัสมาเนาะกับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนที่ไปออกกลุ่มแก๊งด้วยกันในการขับ Enduro นะครับ CC เยอะบางทีมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์เสมอไปนะครับจริงๆนะถึง CC เยอะมันจะได้แรงบิดเยอะนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยการ balance รถน้ำหนักรถนะครับแล้วก็ความพร้อมอื่นๆอย่างเช่น ตัวยางรถนะครับที่เป็นยางบั้งนะครับตัวสเตอร์นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มแรงบิดได้นะฮะเพราะฉะนั้นองค์ประกอบรวมๆนะครับของตัวรถมันจะมีส่วนช่วยให้คนขับเพิ่มความสามารถได้เยอะมากนะครับโดยส่วนมากรถสไตล์นี้เขาก็จะไปเปลี่ยนยางบ้างนะครับแล้วก็ไปเพิ่มสเตอร์หลังแล้วก็ใส่ท่อให้มันมีเสียงที่ดุดันขับได้สนุกขึ้นเนาะซึ่งถ้าทำอย่างนั้นน่ะมันอาจจะไม่เหมาะกับการวิ่ง free run หรือทางดำซึ่งผมคิดว่าทาง YAMAHA เองน่าจะออกแบบรถมาให้เป็นสไตล์แบบนี้มากกว่าและที่สำคัญนะครับเนื่องจากมันเป็นรถไซส์ 155 ซีซีเนี่ยราคาค่าตัวของเขานะครับก็เลยอยู่ที่ 100,000 กับ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ 105,000 บาทเท่านั้น เมื่อเปรียบเทียบกับราคาของ 2 รุ่นอย่าง Kawasaki KLX 230 เนี่ยก็จะมีราคา 22,000 แล้วก็ CRF 300L เนี่ยมีราคามากถึง 148,000 นะครับ ซึ่งผมมองว่า YAMAHA เนี่ยเขาทำออกมาตอบโจทย์ตรงนี้มากกว่า ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าเวลาเราซื้อรถเนี่ยราคาก็เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจสำหรับใครที่มีรถกระบะอยู่แล้วเนาะและอยากได้ Enduro ยกขึ้นกระบะ ผมว่า WR 155 ก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน ส่วนน้ำหนักตัวรถนะครับอยู่ที่ 134 กิโลกรัมนะครับก็มีขนาดใกล้เคียงกับ KLX แล้วก็ CRF จริงๆเราก็ไปลดน้ำหนักตรงท่อตรงท้ายตรงนู่นนี่นั่นนะครับน่าจะลดได้ประมาณสัก 10 กิโลกรัมก็จะเหลือ เท่าไหร่ล่ะ120 กว่าๆนะครับซึ่งผมมองว่ามันก็ช่วยได้นะครับซึ่งถ้าน้ำหนักมันเบาเนาะมันก็จะทำให้การควบคุมรถง่ายขึ้น หลังจากที่ผมขาย CRF 250 Rally ไปเนาะก็ยอมรับนะครับว่าคิดถึงรถสไตล์นี้เหมือนกันเนาะเพราะว่าเขามีความสามารถเฉพาะตัวในการลุยนะครับแล้วก็ไปได้ทุกที่อย่างเช่นเนี่ยบันไดตรงนี้นะฮะ สามารถปีนขึ้นปีนลงได้เลยนะครับนะอุปสรรคแค่นี้ไม่ใช่ปัญหานะครับไต่ขึ้นไต่ลงได้สบายๆเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว WR 155 นะครับรถคันนี้มีอยู่ 2 สีนะครับก็คือสีดำที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับก็แวะมาดูที่นี่ได้นะครับ นั่นก็คือ Yamaha Super Leasing นะครับนี่ขาย YAMAHA ทุกรุ่นเลย นะครับ นี่ทั้งสปอร์ตทั้งสกูตเตอร์นะครับ นี่นะครับอยู่ตรงกันข้ามกันกับ โรงพยาบาลพังโคนนะครับ แล้วก็อยู่ติดกันกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี นะครับนี่มีรถให้เลือกเยอะแยะเลย นี่นี่นี่แกนฟิลาโนมาใหม่นะครับ แล้วก็ X-Max 300 ก็มีนะครับสำหรับท่านไหนสนใจนะครับ ก็แวะมาเยี่ยมชมมาดูกันได้นะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สีเทาแลมโบโคตรสวยเลยท่านผู้ชม